สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 3 นาทีกับ Copilot วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการสร้างภาพ Image Creation ของ Microsoft Copilot กันครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ช่วยให้เราสร้างภาพได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นภาพเหมือนจริง ภาพวาด หรือแม้แต่ภาพแฟนตาซีสุดเจ๋ง เพียงแค่เราใส่คำสั่งที่เรียกว่า prompt ลงไปเท่านั้นเองครับ prompt นั้นคือคำสั่งหรือคำถามที่เราใช้สื่อสารกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือระบบ AI เพื่อให้มันทำงานตามที่เราต้องการ เคล็ดลับในการเขียน prompt ที่ดีนะครับ มีความเฉพาะเจาะจง ระบุสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจน เช่น สร้างภาพของทะเลตอนพระอาทิตย์ตก จากนั้นเพิ่มเติมรายละเอียด หรือข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะ เช่น สี รูปแบบ หรืออารมณ์ ช่วยให้ภาพที่ออกมาสวยงามและมีเอกลักษณ์มากขึ้น เช่น สีฟ้าสดใส แสงเงาอ่อนโยนเป็นต้น การเขียน prompt เป็นเหมือนศิลปะครับ ลองปรับเปลี่ยนคำและประโยคดูหลาย ๆ ครั้ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจที่สุด วันนี้เราจะยกตัวอย่างในการสร้างกระปุกออมสินลายฮิปโปกันครับ ยกตัวอย่าง prompt ที่จะเขียนในวันนี้นะครับ สร้างภาพจำลองกระปุกออมสินหยอดเหรียญทรงกระบอก พิมพ์ลายด้วยรูปฮิปโปโปเตมัสหมูเด้ง เราก็แค่พิมพ์ประโยคเหล่านี้ลงไปในช่อง prompt แล้วกดส่ง รอการประมวลผลสักครู่ Copilot จะสร้างผลงานให้เรา และนี่คือผลงานของเราในวันนี้ครับ เป็นภาพกระปุกออมสินรูปน้องหมูเด้งที่น่ารัก เราสามารถบันทึกไฟล์ลงในเครื่องเป็นนามสกุล JPEG หรือถ้าต้องการเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์ต่อได้เลย เพราะว่า Copilot จะจำบทสนทนาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการสร้าง prompt จึงมีความสำคัญมาก ยิ่งเราฝึกเขียนบ่อยเท่าไหร่ รายละเอียดของ prompt ที่ชัดเจน จะสามารถสร้างภาพที่สวยงามและโดดเด่นได้มากขึ้น ลองไปฝึกเขียน prompt กันนะครับ แล้วมาแบ่งปันผลงานกันได้ครับ พบกับไอเดียใหม่ๆ ในการใช้ Copilot ได้ในคลิปหน้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ